สวัสดีครับวันนี้ผมโภชน์ พิกุลทองอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ยังคึกคักเหมือนเดิมนะครับสำหรับสนามที่นี่นะครับ เราเปิดกันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดนะครับที่นี่นะครับมีร้านอาหารนะครับร้านเจ๊แดงขายข้าวนะครับข้าวผัดผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับรับทำข้าวกล่องนะครับร้านน้าแจ๋วขายน้ำดื่มนะครับชากาแฟน้ำชงต่างๆลิโพกระทิงแดงนะครับ สำหรับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะมีพระหลุดพระหลงนะครับราคา10 บาท20 บาทนะครับ50 100เป็นถึงหลักแสนเลยนะครับนะใครมีพระหรือว่าอยากจะนำพระเครื่องนะครับมาจำหน่ายที่สนามพระเครื่องนะครับวัดพิกุลทองนะครับนะเดินทางมาได้เลยครับ สำหรับค่าวางแผงพระเครื่องนะครับนะ1โต๊ะยาวๆแบบนี้นะครับสีฟ้านะครับความยาว2 เมตรนะครับ วางได้ประมาณ3ตู้นะครับนะ3ตู้ใหญ่นะครับ ราคานะครับนะสำหรับการวางแผงพระเครื่องนะครับ1วัน20 บาทนะครับเรามีตู้บริจาคของทางวัดนะครับนะเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าทำความสะอาดห้องน้ำนะครับรวมทั้งค่ากวาดขยะนะครับแล้วก็เงินส่วนที่เหลือนะครับนะเราก็จะนำไปถวายวัดกันนะครับ โปร่งใสนะครับที่นี่นะครับนะเรื่องการเก็บนะครับนะค่าวางแผงเนี่ยนะครับแล้วก็สำหรับแผงประจำก็เดือนละ100 บาทนะครับนะเดือนละ100 บาทนะครับ อย่างน้องเกมวางแบบนี้นะครับนะแผงประจำเดือนละ100นะครับ2โต๊ะก็200นะครับต่อ1เดือนนะครับ วางกันแบบสบายๆห้องน้ำฟรีนะครับมาห้องน้ำคนพิการห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายนะครับติดกับสนามพระเครื่องเลยนะครับแล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับผู้ที่นะครับนะมาเที่ยวที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ สำหรับผู้ที่มาเที่ยวและมากราบสักการะองค์พระใหญ่ประทานพรมากราบสรีระสังขารขององค์หลวงพ่อแพรนะครับ มาแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับแวะมาที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองและตลาดต้องชมนะครับตรงหลังคาแดงๆตรงนู้นนะครับ มี ของกินของใช้ของฝากของที่ระลึกนะครับเปิดทุกวันนะครับแต่ว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะมากนะครับสำหรับตลาดต้องชมตรงบริเวณนู้นนะครับ นี่ครับนะสนามก็จะเต็มแบบนี้นะครับสำหรับแผงว่างๆตรงนู้นนะครับนะเป็นแผงของลุงเกียงสิงห์บุรีนะครับ นะลุงเกียงสิงห์บุรีก็จะมานะครับนะวันนะครับนะจะมาทุกวันเลยนะครับจะมาทุกวันแผงตีลักนะครับมาสายๆหน่อยนะครับแผงลุงเกียงวันนี้ก็ไปสนามพระเครื่องสิงห์บุรีก่อนนะครับของพี่โกมินคันธานุรักษ์นะครับที่วัดสังฆราชาวาสนะครับเดี๋ยวสายๆก็จะมาวางโต๊ะของแก2ตัวตรงนู้นนะครับตรงนี้เป็นแผงของพี่ตีลักษ์ท่าข้ามนะครับ นี่ครับนะพระปุพระหลุดพระหลงนะครับนี่ครับนะโคตรสิงห์นะครับแผงน้องกิตนะครับนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย
ผมก็พันแล้ว
โคตรสิงห์ เลี่ยมตลับเก่าๆนะครับ นี่เลี่ยมเงินด้วยนะครับ ราคาไม่แพงครับใครอยากได้ก็เดินทางมาได้นะครับแผงน้องกิตนะครับ อันนี้เป็นแผงของพี่อ่ำพิกุลทองนะครับนะเป็นนายสนามพระเครื่องนะครับนะจำหน่ายและรับเช่าพระเครื่องสายสิงห์บุรีหลวงพ่อแพรรวมทั้งนะครับนะพระเครื่องทั่วไปด้วยนะครับ นี่ครับใครมีพระเครื่องหลวงพ่อแพรนะครับวัดพิกุลทองก็นำมาจำหน่ายพี่อ่ำได้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นพระหลักพระย่อยนะครับนะรับเช่าทั้งหมดนะครับแผงของแกนะครับนะจะตั้งอยู่นะครับนะ ตรงหน้านะครับร้านเจ๊แดงขายข้าวนะครับแล้วก็มีกุมารทองนะครับ ครับบอกกันประจำนะครับใครมาแล้วนะครับไม่มีโต๊ะวางนะครับนะก็มาติดต่อพี่อ่ำพิกุลทองได้ติดต่อช่างตีใหญ่เลี่ยมพระได้ติดต่อผมโภชน์พิกุลทองได้นะครับนะถ้าไม่เจอผมก็ติดต่อพี่อ่ำติดต่อช่างตีใหญ่ได้ครับ อ้าวนิมพระอีสานนี่โอ้โหแผงไหนแผงไหนเนี่ยบิ๊กเซียว นี่หลวงพ่อพระไสยนะเนี่ย หลุดเข้าแล้ว50 บาทจัดไปนี่ในหลวงนี่เมื่อก่อนนี่เหรียญนี้ต้องมี เหรียญนี้นะต้องมีประมาณ700-800นะ วงเดือนไหมอ้าวเมื่อก่อน700-800นะเหรียญนี้นะ นี่50 บาท หลุดดิมีของหลุด ฮะ คืนไม่ได้แล้วเขาจ่ายตังค์แล้วยังไงเขาเดินไปนั่นน่ะเอาคืนไม่ได้แล้วเขาจ่ายตังค์แล้ว เอาคืนไม่ได้แล้วเขาจ่ายตังค์ไปแล้ว2 องค์100 บาทนี่ครับนะของหลุดของหลงมีจริงนะครับที่นี่นะครับองค์ละ50 บาทหลวงพ่อพระไสยกับเหรียญนะครับ4 รอบในหลวง สวัสดีครับน้องปุ้ย ยามเช้านะครับณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนาคึกคักไปด้วยเซียนพระมากมายนะครับนี่ครับแผงบิ๊กเสี่ยวคนเมืองสิงห์นะครับเหมาพระมาใหม่ๆอ้าวนี่เตรียมไว้ให้ใครรู้ว่าเลือกเองเนี่ย
เออ
โอ้โห
ไอ้ลินมันเลือกไว้
ไปนะแล้วไม่เอาดูดิ โอ้โหหลวงพ่อ เพี้ยน สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะพ่อเพี้ยนเนี่ย
สุดหล่อ
เลือกแล้วไม่เอาทำไมไม่เอาเนี่ยเมื่อกี้ก็เลือกไปเที่ยวแล้วเนี่ย มานี่ดิ
นี่นะหล่อโบราณนะ
อันนี้มานี่มานี่เราชอบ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 2 4 5 6
ลินเอาว่า
เอาเปล่าพ่อเกษมไอพ่อผู้เพี้ยนเนี่ย ไม่เอาซะแล้วไม่เอานี่มานี่6
เลยคนละดูเนื้อก่อน
เอาจำนวนนะจำนวน บิ๊กเซียวเนี่ยเอาเก็บไว้เราก่อน นี่เราเอา พอเพี้ยน ไม่ได้เหมาก็วางไว้ก่อนไงเดี๋ยวไปดู เอาแน่นอน ห้ามเลือกออกนะเฮ้ยยังไม่ได้จ่ายตังค์ห้ามเลือกออกนะ
หมดมันต้องไปกด
ไม่ได้ <laughs> นี่ครับ50 บาททุกองค์นะครับแผงพิเศษคนเมืองสิงห์นะครับ ตรงนี้ก็พี่ช้างนะครับนะพี่กุลท้อนะครับนะอาจารย์ชวนหรือก็ชวนของเรานะครับนะนี่แล้วก็พี่ยอดชายสุดหล่อของเรานะครับ สมเด็จสวัสดีครับสมเด็จนะคุณพ่อชวนจะให้ไปดูบ่อย ถ้าดูบ่อยๆเดี๋ยวไม่มาเลย ไม่มาไปนั่งส่องที่บ้านคนเดียว เนี่ยประจำเนี่ยมาอีกแล้วไม่เข็ดมาอีกแล้ว ฮะไม่เข็ด
หมูไม่กลัวน้ำร้อน
หมูไม่กลัวน้ำร้อนเดี๋ยวก็หายอีกหรอก
ก็ทำช่องไว้
เออ
เวลาไปเราต้องดูช่องไว้มันแน่นไปหมดกลับมามองด้วยเหมือนเดิมไอ้ช่องหลุดไปช่องนึงแสดงคนติดมือ
เออ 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 เออ
ไอ้รู้มือละมั่ง
เออรู้มือซะมั่งว่าโดนขโมยไปแล้ว
ทำใจได้ยังไง
<laughs> ที่นี่ไม่มีขโมยแผงวัดพิกุลทองไม่มีขโมย
นี่เรา จับหมดอะ
เพราะว่าคุณกล้วยไม่มาแล้ว คุณกล้วยไม่มา
ผมนี่แหละขโมย
ฮะ
ผมขโมยเมื่อคืนมันยังรักเลย
รักอะไรเหรอรักเหรอ
รักหลับเมียใช่ไหม
สนุกสนานกันไปนะครับนะอย่าไปเครียดนะครับสำหรับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับวงการพระเครื่องนะครับนะด้านหลังก็มีแผงนะครับนะตรงนู้นนะครับแผงน้องแจ็คพิกุลทองนะครับนะพระเครื่องวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับราคาเท่าไหร่ตรงนี้เป็นแผงของพี่สำราญนะครับ นี่ครับแผงผู้ใหญ่หมิงครับ แผงพี่บุ๊บางคารครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับนี่ ครับนะยาวไปนู่นเลยนะครับ อ้าวเดี๋ยวลืมแผงนี้ไปนะครับเนี่ยแผงนับร้อยนะครับอยู่นี่ครับเนี่ยพี่ชายใจดีนะครับแผงพี่เอวังหน้านะครับนี่ใครมีพระอยาก จะจำหน่ายนะครับหรืออยากเช่าพระนับร้อยนะครับติดต่อพี่เอวังหน้าได้นะครับนะทุกวันที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองและทุกวันด้วยนะครับนะที่นะครับนะฝาครอบครองของเมืองสิงห์บุรีนะครับทางเข้าสนามมวยนะครับ นี่ครับนะใครอยากได้พระนับร้อยนะครับพระราคาถูกๆก็ติดต่อพี่เอวังหน้าได้ครับ อ้าวพี่เสือมาแล้ว สุดหล่อเลยครับนี่
หนีงานมา
หนีงานอีกแล้ว หนีงานอีกแล้วงานมีไม่ทำขายพระรักอาชีพพระทีเนี่ย
เดี๋ยวไปแล้วแป๊บเดียว
เดี๋ยวไป <laughs> ตอนนี้ทำตรงไหนอยู่เนี่ย
รัฐบาล
เทศบาลแล้วตรงนี้ใครทำเนี่ย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ยาว
โอ้ยทำไวมากตรงนี้เนาะไวมากไวหรือไวมาก
นี่ทำแล้วอยู่ไว้ในซอย
ตอนนี้เหรอ ใครจะสร้างบ้านนะครับถมถนนทำถนน นะครับนะติดต่อ นะครับพี่เสือได้นะครับนะ แต่ต้องงบเยอะๆหน่อยนะงบเยอะๆหน่อยหลายล้านอย่างเงี้ยได้นะครับ หลักแสนคงไม่รับเพราะว่าทีมงานไม่พร้อมนะครับต้องหลักล้านหลายล้านหลายล้านนะครับ นี่พระดูดิ ผู้ใหญ่ดูดิตลับเงินนะ <laughs> มือสั่นผู้ใหญ่มือสั่นเลยไหมนะบอกตลับเงินไม่ได้มือสั่นเลย <laughs> ไม่แพง
แพงที่คิด
แพงที่เราคิดเฉยๆ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ หน้าห้องน้ำนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยครับเนี่ย ห้องน้ำคนพิการนะครับห้องน้ำผู้หญิงห้องน้ำผู้ชายตรงนี้ก็มีประมาณ30ห้องนะครับ นะตลาดต้องชมของวัดพิกุลทองก็ติดกับสนามพระเลยนะครับนะมีร้านผักสดนะครับบอกกันประจำนะครับนะเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีร้านกล้วยปิ้งนะครับมาจากอำเภอชโยครับแล้วก็ร้านขายกาแฟโบราณร้านขายข้าวนะครับร้านขาย ของเบตเตอร์เลตเยอะแยะมากมายนะครับร้านตรงนู้นก็เป็นร้านขายส้มตำนะครับนะอาหารอีสานนะครับเป็นแถวไปยาวไปนู่นเลยครับ ตรงนี้เป็นแผงของน้องแจ็คพิกุลทองนะครับจำหน่ายพระเครื่องวันนี้ก็20 บาทนะครับสวัสดีครับ เนี่ย20 บาทในราคาตรงนี้นะครับ20 บาทนะครับซื้อเยอะก็มีลดมีหย่อนมีแจกมีแถมกันไปนะครับ นี่ครับนะวันนี้ก็ท่านใดที่เดินทางมาแล้วก็ขอให้โชคดีมีชัยนะครับนะได้พระหลุดๆนะครับอย่างไรก็แล้วแต่นะครับนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยครับโภชน์ พิกุลทองครับ